สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำขนมหม้อแกงกันนะคะ ใส่น้ำตาลทรายไปเลยค่ะ ครึ่งกิโลนะคะ ตามด้วยกะทิ1กระป๋อง ไข่ไก่10ฟองนะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะคะ สูตรนี้ทำง่ายมากๆเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆรับชมแล้วก็สามารถทำตามได้เลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราไปต้มถั่วนะคะ และนี่ก็เป็นถั่วที่เราต้มไว้นะคะ ต้มจนเละเลยนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็นำถั่วไปกรองนะคะ ใส่กระชอนนะคะ เพื่อให้น้ำไหลออกนะคะ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็นำถั่วที่เรากรองไว้เทใส่นะคะ เทใส่กะทิเลยนะคะ ที่เราเตรียมไว้นะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ ตามนี้เลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆดูแล้วก็สามารถทำตามได้เลยนะคะ ไม่ยากนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรง่ายๆเลยนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็เตรียมนะคะ เตรียมถาดมาเลยค่ะนะคะ เทใส่ไปเลยนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะนำไปเข้าตู้อบเลยนะคะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าขนมเราจะน่าทานเป็นยังไง ขอดูหน่อยนะ นี่เลยนะคะ ขนมหม้อแกงนะคะ เดี๋ยวอีกสักนิดนึงจะใช้ได้แล้วนะคะ ทุกคน มาลุ้นช่วยกันหน่อยนะคะ นี่เลยขนมหม้อแกงนะคะ ของแอดเองนะคะ สูตรนี้ทำง่ายนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ได้ที่แล้วนะคะ ก็นำออกมาเลยนะคะ หน้าตาจะประมาณนี้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆรับชมแล้วก็สามารถทำตามได้เลยนะคะ เพราะว่าสูตรนี้ง่ายมากนะคะ confirm นะคะ อร่อยด้วยหอมๆเลยจ้า ขอบคุณที่มาติดตามรับชมกันนะคะ ขอบคุณค่ะ